สมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันเชิญชวนเข้าร่วมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลสาธิตปทุมวันครั้งที่ 19 Let's Strike Up Some Fun ปทุมวันโบว์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของชาวสาธิตปทุมวันรวมถึงผู้สนับสนุนทุกท่านและยังเป็นการระดมทุนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันและกิจกรรมของโรงเรียนจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนี้
โบว์ลิ่งการกุศลก็จัดเป็นครั้งที่ 19 นะคะ เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ ระหว่างศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่า คณาจารย์ ผู้บริหารปัจจุบัน แล้วก็อาจารย์อาวุโสให้ได้กลับมาเจอกัน
เราจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย ซึ่งไฮไลท์ของงานเนี่ย เราจะมีการแจกของรางวัลให้ทุกท่านจะจัดขึ้นที่ Luo Rhythm สยามพารากอนนะคะ
ขอเชิญชวนนะครับ คนที่ยังไม่สมัครก็รีบมาสมัครนะครับ แล้ววันที่ 11 เจอนะครับ ผู้อำนวยการนะครับเป็นผู้ไปเปิดนะครับ แล้วก็เป็นผู้ร่วมการแข่งขันด้วยนะทุกปีนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับในวันที่ 17 ครับ